โวหารกถา ว่าด้วยโวหาร หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สกวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เป็นโลกุตระหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า กระทบโสตที่เป็นโลกุตระ ไม่กระทบโสตที่เป็นโลกิยะ รับรู้ได้ด้วยวิญญาณที่เป็นโลกุตระ รับรู้ไม่ได้ด้วยวิญญาณที่เป็นโลกิยะ พระสาวกทั้งหลายรับรู้ได้ ปุถุชนทั้งหลายรับรู้ไม่ได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง สกวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า กระทบโสตที่เป็นโลกิยะมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีกล่าวว่า หากว่าพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า กระทบโสตที่เป็นโลกิยะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นโลกุตระ หกร้อยเจ็ดสิบสาม สกวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า รับรู้ได้ด้วยวิญญาณที่เป็นโลกิยะมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีกล่าวว่า หากว่าพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า รับรู้ได้ด้วยวิญญาณที่เป็นโลกิยะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นโลกุตระ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ สกวาทีถามว่า ปุถุชนทั้งหลายรับรู้พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าได้มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีกล่าวว่า หากว่าปุถุชนรับรู้พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าได้ ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นโลกุตระ